ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าต่อเนื่องคือเก่าครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่องแห้ง ต้นกล้ายางนา ต้นกล้ายางนานะครับแบบเพาะเมล็ด แบบเพาะเมล็ด อ่า ถุงสองคูณหกถุงสองคูณหก นะครับ ลำต้นแข็งแรง อ่าใบเยอะนะครับใบเยอะใบเขียวนะครับดี อ่าต้นกล้ายางนาความสูงอยู่ที่หกสิบเซนอัพ บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดา ของดีของแท้ของคุณภาพต้นกล้ายางนาเพาะเมล็ด นะครับ อ่าเลี้ยงให้มันงาม เลี้ยงให้มันใหญ่มันสูงให้มันถึกใจกับพี่น้องผู้เอาไปปลูกนะครับ ต้นกล้ายางนานะครับ ขวบปีพอดี ขวบปีพอดีพี่น้อง อ่า หากเขาก็ยัง ยังบ่ทันแห้งครับแข็งแรงดีนะครับ เอาไปลงให้มันทันฝนนี่ ปลูกก่อนฝนจักหน่อยดีแห้งดีหลายพี่น้อง ไปปลูกใส่หนาฝน บางพื้นที่ปัจจุบันน้ำท่วมมันหึ่มตาย เสียของพี่น้อง อ่าปลูกก่อนนะครับ รดน้ำมันจักหน่อยนะครับเพื่อให้เขาย่างตัวได้ เขาก็สิเจริญเติบโตต่อยอดได้ง่ายๆครับพี่น้องครับ อ่าต้นกล้ายางนา คันปลูกครับว่าถ้าเจ้าหากขึ้นฟ้าบ่ตายครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่า อ่าแห่งใหญ่เร็วแห่งงามเร็วนะครับ แข็งแรงโตไวก็ปกติ อ่าหลายเท่าตัวนะครับหลายเท่าตัว นะครับต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดหยังตี ใส่เห็ดละโงก ใส่เห็ดตะเพาะ ใส่เห็ดตะไคร้ ใส่เห็ดกอแดง สี่ชนิดนี้นะครับนิยมใส่กันหลาย อ่าบางคนบอกว่าใส่เห็ดตับเต่าได้บ่ ใส่เห็ดปวกได้บ่ อ่าก็ได้ที่กันครับแต่ว่า ประสิทธิภาพต้องไปอาศัยกับเสื้อเห็ดตัวอื่นนำ อ่าสิใส่แต่มันอย่างเดียวนี่บ่ค่อยจับครับพี่น้องครับ บ่ค่อยจับ บ่คือจังเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเพาะเห็ดไข่ นะครับผู้ใดสนใจอยากหาไปปลูก นะบ่ต้องลอง แล้วก็บ่ต้องคิดหลายคิดโดนครับพี่น้องครับ อ่า ต้นละยี่สิบบาทใส่เชื้อเห็ดหนึ่งชนิดใหญ่เร็วใหญ่ไวนะครับ น่าถือแห้งนะครับถือแห้ง อันนี้ขายขั้นต้นนะครับขายขั้นต้น นะต้นละยี่สิบบาทซื้อหลายนะครับหลายพันต้น อ่าลดราคาให้พร้อมบ่ธรรมดานะครับ บ่แม่นว่ามาต่อกันแล้วบ่ซื้อหาต้นสิบต้น ลดให้แหน่คือว่าลดให้อยู่ท่านเอา <laughs> ซื้อจำนวนนะครับซื้อจำนวนหลายลดให้ได้ครับพี่น้องครับ อ่าของดีของคุณภาพนะครับหาไปปลูกนะครับต้นหนึ่งต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทบ่แพงครับ สิบปีข้างหน้าขายได้ต้นละหมื่นสองหมื่นครับพี่น้องครับ ลงทุนระยะยาวลงทุนระยะยาว สิบปีนะครับ ต้นละหมื่นนะครับสมมุติว่าต้นละหมื่น สิบปีปลูกต้นหนึ่งได้เงินหมื่น อ่าปลูกสิบต้นได้เงินแสน ปลูกร้อยต้นได้เงินล้าน ถ้าเขาปลูกหลายร้อยต้นปลูกหลายพันต้นเศรษฐีเลยครับพี่น้องครับบ่ธรรมดา ผู้ใดสนใจอย่าคิดโดนอย่าคิดซ่า พันซื้อเลขซื้อเบอร์นะครับคือบ่ได้คิดโดน <laughs> นะครับลงทุนปลูกต้นไม้ นะปลูกต้นกระยางนาใหญ่เร็วใหญ่ไว นะครับจักร้อยสองร้อยต้นนะครับกาสีซอยให้พี่น้องแก้ปัญหาคำว่ายากจนในอนาคตได้นะครับ อ่าสิบปีนะครับ ขายได้ต้นละหมื่นสองหมื่นบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่าปลูกรวมกันกับไฮมันก็ได้แต่ว่าเฮาก็ขยับจักหน่อย ขยับไฮมันออกไปวางในดี ปลูกต้นยางนาห่างกันจักสี่เมตรห้าเมตรแล้วก็ไถร่องคู่มันระหว่างกลางกลางทางหรือกลางร่องก็ได้ ปลูกใส่กับไฮอ้อยก็ได้แต่ว่าต้องมีข้อแม้ เวลาพี่น้องตัดอ้อยห้ามเผา ให้ตัดด้วยมือ <laughs> การเผาต้นยางนาก็ตายน้ำครับพี่น้องครับ อ่า สามารถแก้ปัญหานะครับคำว่ายากจนในอนาคตได้โดยการปลูกต้นยางนานะปลูกต้นยางนา บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา ปลูกเลยครับปลูกเลยต้นกล้ายางนา อ่าสั่งเยอะ ลดราคาให้ สั่งเยอะพร้อมนำส่งนะครับถ้าสั่งน้อยนะใช้น้อยก็ส่งพัสดุ นะครับบ่ธรรมดาพี่น้องครับ สินค้าคุณภาพ เชื้อเห็ดได้มาตรฐานจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย อ่าประสิทธิภาพการันตีความพึงพอใจนะครับ อ่าอจวนลองใส่เชื้อเห็ดแล้วเปลี่ยนถุงลองเบิงนะครับห้องก็เจ็ดมือแปดมือนะครับเห็นประสิทธิภาพของล่าเห็ดเชื้อราไมโครไลซ่าเดินตามรากของต้นกล้ายางนาดีมากเลย บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา เชื่อมั่นในคุณภาพในประสิทธิภาพของสินค้า ได้ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่าผู้ใดสนใจต้นกล้ายางนา อ่าบ่แม่นว่ามีแต่ซ้ำนี่เดียวมีทุกแนวครับแต่ว่า อ่านำเสนอต้นกล้ายางนา นะเป็นกรณีพิเศษนะเป็นกรณีพิเศษนะครับผู้ใดสนใจลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งครับพี่น้องครับ อ่าขออนุญาตฝากเบอร์ครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก อ่าให้ไว้สามเบอร์ครับพี่น้องครับติดทุกเบอร์แน่นอน อ่าอันนี้ก็ลองวัดสุ่มตัวอย่างมาดูก็หกสิบเซน หกสิบเซนกำลังสวยกำลังงาม อ่ากำลังสวยกำลังงามนะครับอจวนเพาะไว้หลายแปลงนะครับ ตอนแรกว่าสิ เก็บไว้ให้มันยาวกว่านี้จังน้อยก่อน นะแต่ว่าก็อดบ่ไหวอดบ่ล้นทนบ่ไหว อยากให้พี่น้องได้ไปปลูกพอดีฝนหลงฤดูมาหลายแล้ว เอาไปปลูกจะได้เงี้ยท่านนะครับ ผู้ใดสนใจลองติดต่อสอบถามมาเบิง ต้นกล้าปกตินะเริ่มต้นที่สิบบาท ต้นกล้าใส่เชื้อเห็ดเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท ราคาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมาเว้ามาจามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ บ่มีผู้ใดฮู้ไปซะทุกอย่าง บ่มีผู้ใดฮู้ไปซะทุกเรื่องนะครับ โทรมาคุยมาจามาเว้ากันต่างแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับพี่น้องครับ อ่าคลิปนี้ก็นำเสนอต้นกล้ายางนางามหลายงามแห้ง นะครับเอาไว้เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ